ส่วนที่ลุ้นกันแล้วแล้วก็กระทุ้งกันก็คือค่าไฟนะครับรอบใหม่พฤษภาถึงสิงหาคาดว่าอาจจะมีการปรับลดลงจากงวดก่อนครับ การประชุมของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.วันนี้นี่นะครับมีการพิจารณาสรุปตัวเลขค่าไฟฟ้ารอบใหม่พฤษภาคมถึงสิงหาคมซึ่งคาดว่าอาจจะปรับลดลงจากงวดก่อนนะครับจากต้นทุนผลิตไฟฟ้าที่ลดลงโดยเฉพาะราคาก๊าซ LNG น้ำมันดีเซลน้ำมันเตารวมถึงก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่มีมากขึ้นทีนี้สำนักงานกกพ.ก็แจ้งว่าการคำนวณค่าไฟรอบนี้จะคำนวณโดยใช้อัตราค่าไฟแบบเดียวทั้งครัวเรือนและภาคธุรกิจซึ่งเดิมทีเนี่ยแยกออกเป็น2อัตราโดยจะมีการจัดเก็บค่าไฟภาคครัวเรือนหน่วยละ4บาท72สตางค์และค่าไฟภาคธุรกิจหรือเอกชนหน่วยละ5บาท33สตางค์ครับส่วนมาตรการดูแลค่าไฟฟ้าภาคครัวเรือนที่กำหนดให้ราคาก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนั้นในการคำนวณค่าไฟภาคครัวเรือนเนี่ยนะครับจะสิ้นสุดในเมษายนนี้ก็มีแนวโน้มจะไม่ได้รับการต่ออายุนะครับเนื่องจากราคาก๊าซ LNG นั้นลดลงจาก 40-47 ดอลลาร์ต่อล้าน BTU ในช่วงปลายปี 65 ตอนนี้ถูกมากเลยมันเหลือแค่ 15-16 ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน BTU ในปัจจุบันครับขณะเดียวกันการเปลี่ยนผ่านระบบการดำเนินงานของแหล่งก๊าซธรรมชาติบงกชจากระบบสัมปทานสู่ระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิตก็ทำให้ราคาก๊าซธรรมชาติที่ได้จากแปลงบงกชเนี่ยนะครับปรับลดลงประมาณ 107-152 บาทต่อล้าน BTU หรือกว่า 20,000 ล้านบาทก็จะทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าลดลงตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรอผลการประชุมของกกพ.อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ